สภาที่เคารพนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของการขอให้ช่วยทบทวนกระบวนการแก้ปัญหาลูกหนี้ด้อยคุณภาพที่อาจจะฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ โดยท่านธีรชัย ภูวนาถนรานุบาลนะครับ ท่านจะได้นำเรื่องนี้มาขอให้ทางท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ช่วยพิจารณาเพื่อหาทางแก้ไขต่อไปครับ ขอเรียนเชิญท่านครับ
เรียนท่าน พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เรื่องลูกหนี้ รายย่อยด้อยคุณภาพ ซึ่งทางรัฐบาลเขามีนโยบายที่จะทำการ แก้ไขแก้ปัญหานั้นเนี่ย ในส่วนนี้นะครับ พรรคพลังประชารัฐขอ ยืนยันนะครับว่า เราสนับสนุนการแก้ปัญหาให้แก่ลูกหนี้ครับ การที่จะเปิดโอกาสนะครับให้อนาคตใหม่แก่ลูกหนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย แต่ว่าโครงการที่ทางรัฐบาลนี้นะครับ วางแผนจะดำเนินการ โดยจะมีการจัดตั้งบรรษัทบริหารสินทรัพย์ภาษาอังกฤษเรียกว่า AMC นั้นเนี่ยนะครับ แล้วมันมีการ จะใช้เงินจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟู ในส่วนนี้ครับ ผมขอเรียนว่าเงินในกองทุนฟื้นฟู ผมออกแบบ ออกกฎหมายพระราชกำหนดเอาไว้นะครับ ให้ เป็นเงินของประชาชนครับ เพราะฉะนั้นการทำโครงการ ที่จะเอาเงินของประชาชนไปใช้นั้นเนี่ยนะครับ ผมเองมีข้อกังวลว่าอาจจะมีประเด็นที่ผิดกฎหมาย ในวันนี้ครับจึงได้มาขอยื่น หนังสือนะครับ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อที่จะให้คำแนะนำ ให้การระมัดระวังไปแก่ รัฐบาลครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นว่าทั้งหมดนี้นะครับผมอ้างอิงข่าว ของสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจครับ แล้วรัฐบาลประกาศ แนวคิดนะครับที่จะแก้ปัญหาลูกหนี้รายย่อย มูลค่าไม่เกินรายละ 100,000 บาทครับ โดยจะใช้เงินที่ประหยัดจาก สถาบันการเงินเนี่ยส่งเข้ากองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินเป็นการชั่วคราวครับ โดยการลดอัตรา จากร้อยละ 0.46 ลงมาเหลือร้อยละ 0.23 เรื่องนี้สืบเนื่องนะครับย้อนไปเนี่ยตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้งเลยครับ ในปี 2540 นั้นเนี่ยนะครับ แบงก์ล้ม แล้วก็รัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยนะครับ ก็เห็นความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแล ไม่ให้ผู้ฝากเงินในแบงก์ที่ล้มนั้นเนี่ยจะต้องได้รับความเสียหาย รัฐบาลขณะนั้นก็เลยเข้าไปแบกรับหนี้สาธารณะเอาไว้ครับ รัฐบาลขณะนั้นแบกรับหนี้สาธารณะเอาไว้ 1.4 ล้านล้านบาท ย้อนไปปี 2540 เป็นเงินมหาศาลนะครับ ผมเองได้เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีคลังเมื่อปี 2554 เวลาผ่านไป 14 ปีครับ ผมเข้าไปผมพบว่าไอ้หนี้ดังกล่าวเนี่ย ยังไม่สามารถชำระคืนได้เท่าไหร่เลยยอดหนี้ยังค้างอยู่ตั้ง 1.1 ล้านล้านบาทครับ จาก 1.4 ลดลงไปเหลือแค่ 1.1 ล้านล้านบาทนะครับยังเหลือมันเป็นภาระที่จะต้องชำระคืนหนี้มหาศาล นอกจากนี้ครับ ผมประสบปัญหาในขณะนั้นในฐานะรัฐมนตรีคลังว่า รัฐบาล มีความจำเป็นจะต้องหาเงินมาเพื่อจ่ายดอกเบี้ย สำหรับหนี้ 1.1 ล้านล้านบาทนั้นเนี่ยนะครับ เคยสูงสุดถึงปีละ 60,000 ล้าน ในขณะที่ผมเข้าดำรงตำแหน่งตกปีละ 40,000 ล้านบาทครับ เป็นอุปสรรคในการที่จะเอางบประมาณ ไปดูแล ความผาสุกของประชาชน ที่จะเอาไปพัฒนาประเทศครับ ผมจึงได้ ออกแนวความคิดนะครับ ปรึกษาหารือกับท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์ แล้วในที่สุดรัฐบาลก็ได้ออกพระราชกำหนดครับในปี 2555 โดยเราบอกว่าหนี้ 1.1 ล้านล้านนั่นเนี่ยนะครับ ยังเป็นหนี้สาธารณะอยู่ก็จริง แต่เราออกพระราชกำหนดบังคับครับว่าคนที่จะเอาเงินมา ลดหนี้เอาเงินมาใช้หนี้ แล้วเอาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยแต่ละปีนั้นเนี่ยนะครับ จะไม่ใช่รัฐบาลอีกต่อไป เรากำหนดให้เป็นภาระของสถาบันการเงินครับ หลักการในขณะนั้นก็คือว่าในยามวิกฤตเนี่ยนะครับรัฐช่วยแบงก์ เวลานี้นะครับผ่านมา14 ปีมันเป็นยามวิกฤตพ้นไปแล้ว มันเป็นยามปกติแล้วเพราะฉะนั้นแบงก์ต้องกลับมาช่วยรัฐครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พระราชกำหนดฉบับที่ว่านั้นเนี่ยก็คือโอนภาระในการชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไปให้แก่แบงก์ ส่วนแบงก์นั่นนะครับก็คงจะเอาเงินมาบางส่วนจากกำไรของแบงก์ บางส่วนก็คงจะเก็บมาจากลูกหนี้เงินกู้แล้วบางส่วนก็อาจจะเก็บมาจากลูกหนี้เงินฝาก อันนี้เป็น ผมเป็นคนต้นเรื่องครับ แล้วผมขอเรียนว่าประสบความสำเร็จมาก เพราะว่ามาถึงวันนี้นะครับผ่านมา12 ปี ยอดหนี้ 1.1 ล้านล้านบาทเนี่ยลดลงไปเหลือครึ่งเดียวครับ เหลือประมาณ 500,000 ล้านบาทครับ แล้วนับแต่ปี 2555 เป็นต้นมา ภาระในการจ่ายดอกเบี้ยนั้นเนี่ยนะครับกระทรวงคลังไม่ต้องควักกระเป๋าเลย ตกเป็นภาระของระบบแบงก์มาตลอดครับ อันนี้ ในรัฐบาลที่แล้วเนี่ยนะครับ รัฐบาลเนี่ยได้จัดทำโครงการเพื่อจะช่วยแก้ปัญหาลูกหนี้เนี่ยโครงการที่ใช้ชื่อว่าคุณสู้ เราช่วย ตรงนี้ครับ ข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะที่ผมพยายามเข้าไปสืบค้นเนี่ยมันไม่ชัดเจนครับว่า ไอ้เงินที่แบงก์เนี่ยประหยัดโดยการลดอัตรานำส่งจากร้อยละ 0.46 ลงมาเหลือร้อยละ 0.23 นั้นเนี่ยนะครับ เรากระทรวงการคลังในขณะนั้นเนี่ยบอกว่า อันนี้เป็นการเลื่อนกำหนดชำระหนี้ของแบงก์ออกไปชั่วคราว หมายความว่าภาระในการจ่ายยังเป็นของแบงก์อยู่ นะครับแต่ว่าเลื่อนออกไปชั่วคราวหรือว่ากระทรวงคลัง ยกประโยชน์ไปให้กับ แบงก์ คือพูดง่ายๆว่าหนี้สาธารณะตรงนี้ที่จะต้องเก็บเงินมาจากแบงก์นั้นเนี่ยไม่ต้องเก็บแล้ว ปัญหาคืออย่างนี้ครับ ถ้าหากว่ามันเป็นแบบหลังนะครับคือ ทำโครงการคุณสู้เราช่วยโดยบอกว่าไอ้หนี้สาไอ้ เงินที่ประหยัดนั้นเนี่ยนะครับยกไปให้กับแบงก์เลยเนี่ยผมเรียนตามตรงเลยว่ามันจะมีผลกระทบ ต่อการเคลียร์หนี้สาธารณะครับแล้วเป็นเรื่องที่ควรจะต้องนำเสนอรัฐสภาก่อน เข้าใจเพราะฉะนั้นผมก็เลยเดาว่าอาจจะเพียงแต่แค่เลื่อนภาระนะครับในการชำระเนี่ยของแบงก์นี้ออกไป ปัญหาคืออย่างนี้ครับ ถ้าเราดูในข่าวที่ปรากฏนั้น ผู้ที่จะเอาหนี้เอาลูกหนี้ที่ด้อยคุณภาพเนี่ย มาให้ AMC บริหารนั้นเนี่ยนะครับในจำนวนประมาณ 100,000 ล้านบาทเศษๆนั้นเนี่ย คนที่จะเอาลูกหนี้มาเป็นหลักเลยมันเป็นผู้ให้บริการที่ไม่ใช่สถาบันการเงินครับภาษาอังกฤษเขาเรียก non bank non bank เป็นวงเงินเนี่ยลูกหนี้สำหรับ non bank นั้น 85,000 ล้าน ส่วนใหญ่เลย 85,000 ล้าน ปัญหาคืออย่างนี้ครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ว่า คนที่ จ่ายเงิน เพื่อจะช่วยลดหนี้ของรัฐบาล จ่ายเงินเข้ากองทุนฟื้นฟูมาโดยตลอดนั้นเนี่ย คือแบงก์ครับ คือสถาบันการเงิน ไม่ใช่นอนแบงก์ ไม่ใช่ผู้ให้บริการที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยู่ดีๆเนี่ยนะครับจะเอาเงินของประชาชนเนี่ยนะครับไปเป็นประโยชน์ กับนอนแบงก์ กับผู้ที่ไม่ได้เคย เข้ามามีส่วนในการช่วยลดหนี้ ช่วยรับภาระหนี้แทนรัฐบาลเลยเนี่ยนะครับ ผมเกรงว่าจะผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นนี้นะครับขอแนะนำนะครับ ขอ เสนอเรื่องต่อท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรเพื่อจะแนะนำรัฐบาลว่าขอให้ดูประเด็นนี้ให้รอบคอบ คนที่ได้ประโยชน์ถ้าเป็นแบงก์ก็พอได้เพราะว่าแบงก์เขาเป็นคนผ่อนชำระเคลียร์หนี้ให้กับรัฐบาล แต่อยู่ดีๆเอาประโยชน์ตรงนี้ไปให้กับ non bank อันนี้ต้องคิดให้ดี ประการที่สองครับ อยากจะเรียนอย่างนี้ว่าในตัวเลขที่มีการกล่าวถึงนั้นเนี่ยมันครอบคลุมถึงหนี้ของธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ 18,000 ล้านครับ ทีนี้การที่อยู่ดีๆเนี่ยนะครับ มีหนี้ด้อยคุณภาพอยู่ในธนาคารเฉพาะกิจของรัฐเนี่ย แล้วเราจะไปแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะแนะนำรัฐบาลว่า ต้องไม่ดำเนินการให้เป็นการกวาดฝุ่นลงใต้พรม หมายความว่าอย่างนี้ครับ การจะเคลียร์ปัญหาลูกหนี้ด้อยคุณภาพของแบงก์รัฐ ควรจะต้องเริ่มต้นเนี่ยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูมาสอบสวนนะครับซะก่อนว่า หนี้ด้อยคุณภาพมันเกิดจากอะไร ถ้ามันเกิดจากภาวะเศรษฐกิจโดยรวมไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเกิดจากขบวนการทำงานระบบงานมีปัญหานะครับมีจุดอ่อนมีการละเลยหรือมีประมาทเลินเล่ออย่างไรแรงหรือมีการรับผลประโยชน์ส่วนตัวใต้โต๊ะหรือไม่อย่างไรนั้นเนี่ยตรงนี้จะต้องทำการแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ลงโทษตัดคะแนนผู้ที่เกี่ยวข้องเสียก่อนครับนอกจากนี้นะครับการแก้ปัญหา ลูกหนี้ด้อยคุณภาพในธนาคารของรัฐนั้นเนี่ย จำเป็นจะต้องใช้วิธีเพิ่มทุนครับแล้วจำเป็นจะต้องเปิดนะครับ นำเสนอให้รัฐสภาเพื่อให้สมาชิกของรัฐสภาได้รับรู้ปัญหาได้เห็นวิธีการที่จะแก้ไขและก็ร่วมกันให้ข้อเสนอแนะอย่างรอบคอบครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทางตัวแทนของท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ได้กรุณามารับหนังสือด้วยตัวเองขอบคุณครับ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่คุณแทนคุณจิตอิสระได้นำเอาประเด็นของท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ท่านธีรชัยภูวนาถนรานุบาลนะครับ มานำเสนอในเรื่องของการแก้ปัญหาลูกหนี้ด้อยคุณภาพนะครับ ที่อาจจะมีการฝ่าฝืนในเรื่องของกฎหมายได้นะครับ ก็จะนำกราบเรียนท่านประธานนะครับ สภาผู้แทนราษฎรได้นำเอาเรื่องที่ท่านมาเสนอในวันนี้นะครับ เพื่อส่งไปให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็นำไปสู่การพิจารณาของสภาต่อไปนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นปัญหาที่สำคัญอันหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของหนี้นะครับ ถ้าเป็นหนี้ในรูปของธนาคารกับธนาคารก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นธนาคารนะครับ กับหน่วยงานอื่นเนี่ยนะครับ มันก็คงจะไม่ได้นะครับ ก็จะรับเรื่องนี้ไว้ ในส่วนของ ที่นะครับของ MOU 43 กับ 44 เนื่องจากว่าไม่ได้เสนอมาเป็นหนังสือนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับนำกลับเรียนท่านประธานเฉพาะในประเด็นนี้นะครับแต่ MOU 43 44 ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่นี้นะครับ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยก็คงจะเห็นด้วยนะครับว่าเราอยากจะต้องดำเนินการอย่างไร เพื่อให้พี่น้องในชายแดนภาคใต้ รวมทั้งทหารแล้วก็ตำรวจด้วย แล้วก็พลเรือนด้วยนะครับ ไม่ให้เสียชีวิตอีกนะครับ แล้วก็ได้ พื้นที่ที่เป็นของคนไทยนะครับได้กลับคืนมานะครับ ก็คงไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ไม่ทราบว่า